โอเคนะคะสำหรับใครที่ศึกษาอภิปรัชญาจีนหรือศาสตร์จีนศาสตร์แรกเลยที่คนทั่วโลกยอมรับก็คือเรื่องของอี้จิงนะคะดังนั้นการศึกษาเรื่องอี้จิงเราจะศึกษาการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินะคะอ่านฟ้าเพื่อมาพยากรณ์ดินเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มต้นที่กว้าชุดแรกกันเลยนะคะของ64กว้าอี้จิงขอทุกท่านนะคะตั้งใจเรียนตั้งใจฟังแล้วจงจำอันนี้เอาไว้นะคะกว้าแรกนะคะเฉียนเหวยเทียนนะคะเทียนหรือเฉียนแปลว่าผู้มีอำนาจผู้สร้างสรรค์ค่ะอันที่สองนะคะตี้คุณเหวยตี้นะคะขอโทษนะคุณเหวยตี้แปลว่ากว่าคุณนะคะการดูแลการยอมรับค่ะต่อมากว่าที่3นะคะสุยเลยทุนนะคะทุนก็คือความยากลำบากยากเข็นการดูแลหรือการต้องแบบต่อสู้ดิ้นรนใครได้กว่านี้โคตรเหนื่อยนะคะต่อมากว่าที่4นะคะสุยซันเหมิงนะคะแปลว่าการตรัสรู้การรู้แจ้งหรือการมีปัญญานั่นเอ